จูเนียร์ เซอร์ไพรส์วันเกิด หนูนา ของขวัญชิ้นนี้บอกเลย ไม่ธรรมดา เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่เสิร์ฟความหวานออกมาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยๆสำหรับ หนูนา หนึ่งธิดากับจูเนียร์กรวิชญ์ สูงกิจบูลย์ ที่ล่าสุด เนื่องในโอกาสวันเกิดของหนูนา วันที่ 8 พฤษภาคม 64 ที่ผ่านมา อายุครบ 29 ปี ทั้งคู่ควงแขนสวีทยังเกาะกูด จ.ตราด ซึ่งจูเนียร์ก็ได้เซอร์ไพรส์หนูนา ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก โดยหนูนาโพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่น มีคนแอบเซอร์ไพรส์แล้วหนึ่งหลอกลวงกันได้นะ ฮึมฮึมในขณะที่ทางด้านจูเนียร์เปิดคลิปเซอร์ไพรส์พร้อมกับบอกว่าวางแผนอยู่นานว่าจะให้ยังไง สรุปแผนที่วางมาพังหมด ก็ให้มันง่ายๆเลยละกัน555 คิดอยู่นานมากว่าปีนี้จะซื้อไรให้ดี แต่เห็นบ่นอยากได้ crossbody สักใบน่ารักน่ารักปีนี้เราก็เลยเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญให้นางเลยละกัน555 Happy Birthday มีความสุขมากๆขอให้เธอได้ทุกอย่างอย่างที่ตั้งใจ และสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักนะจ๊ะ